มากันที่คุณจ๊ะจ๋าดีกว่านะคะ ด้วยความที่ว่าโพสต์ภาพดอกไม้ปริศนา มีเขียนว่า
ฮะ
with love and warm
อืม
แหมอยากรู้จังของพี่จิ๊บหรือเปล่า
เออ
เป็นปริศนามาให้ทายกันเล่น ๆ ถึงที่มาของดอกไม้หนึ่งช่อว่าเป็นของใคร เมื่อภาพในอินสตาแกรมนะคะของนักแสดงสาวจ๊ะจ๋าพริมรตา ปรากฏภาพดอกไม้หลากสี พร้อมข้อความใต้ภาพว่า with love and warm ก็เป็นที่สงสัยว่าใครคือเจ้าของ งานนี้เนี่ยมีโอกาสได้เจอนะคะ ก็เลยออกปากถามเจ้าตัวเลย ว่าดอกไม้ช่อนั้นใช่ของคุณจิ๊บวสุหรือของหนุ่มคนไหนคะ
ผู้ใดส่งมา
โอ้ส่งทุกวันนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย ตายแล้วพูดอะไรออกไป
ไม่ทันแล้วค่ะ
เป็นดอกไม้ เฮ้ยตอบไม่ถูกอะค่ะ <laughs> ก็
จากชายคนหนึ่ง คนพิเศษหรือเปล่า
เออ <laughs> มีลงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะโอ้คงถ้ามีหลายเจ้านี่ต้องพิจารณานะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าหนุ่มคนนั้นเป็นใครคะ
ก็เป็นแค่เออเขาเรียกว่าอะไรอะเห็นไหมไปไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> เออเอออาอา ก็เจ้าจ๋าเนี่ยก็จะมีงานอยู่เรื่อยๆที่แบบก็จะมีกำลังใจอย่างเช่นโอเคเมื่อวานไปไปแข่งเกมโชว์
อืม
แล้วก็แบบเขารับแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โหอ่ะเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงความยินดี
เผยได้ไหมคะว่าเขา
ถ้า Messenger ให้ก็ไม่พิเศษสิคะ
เออ
แสดงว่าได้เจอหน้ากันแล้ว
ให้ด้วยตัวเอง
เอาให้ของก็ต้องเจอหน้าค่ะ ขออนุญาตยังยังก่อนดีกว่าค่ะ คุณแม่ปลื้มดอกไม้มากค่ะ
แล้วปลื้มคนให้ไหมคะ
คนให้ต้องเป็นเรื่องของลูกนะคะนี่
อ่า
แล้วเราปลื้มไหมคะคนนี้
ค่ะ แต่อยากให้มันเป็นเรื่องค่อยๆเรียนรู้ไปกับในแต่ละวันนะคะโอ้แต่แต่ว่า ยังยังไม่ตอบอะไรตรงนี้ดีกว่าค่ะ
อ่า อาจจะเป็นไปได้อาจจะใช่นะ
อาจจะใช่หรือไม่ใช่ ไม่น่ารอนักข่าวเลยอะ <laughs> คือคนให้เนี่ยก็ขอบคุณส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือดอกไม้กับผู้หญิงก็เป็นสิ่งที่มีความสุข ได้รับแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็คนที่ชอบที่สุดก็คือแม่จ้าจ๋าเอง นะคะแล้วเขาก็จะเอาไปจัดตามบ้านตามมุมต่างๆของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะกล้วยไม้หรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คือส่ง
บางช่อก็ซื้อเองบ้างก็สร้างกระแสบ้าง
อ่า แต่ว่าช่อล่าสุดเป็นของหนุ่มคนนั้นใช่ไหมคะ
โอ้ยแหมไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นผู้ชายอะค่ะ
เมื่อกี้พูดแล้ว
อ้าว โป๊ะแตกว่ะ <laughs> แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นพี่จิ๊บอะค่ะ
ผู้ชายคนนึง
<laughs> เขาคือเขาคือใครคะ
พี่จิ๊บเลยค่ะ
โอ้จ้าจ๋าจ้าจ๋าไม่ได้พูดถึงพี่จิ๊บเลยสักคำค่ะ เออคนให้ดอกไม้เหรอคะจ้าจ๋ายังไม่ทราบว่า จ้าจ๋ายังไม่ทราบว่าเอ่อจะจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปในทิศทางไหนนะคะ
อะไร
อะไรที่มันยังคลุมเครือ
อ่า
ค้างคาไม่แน่ใจขอเวลาให้จ้าจ๋าได้
อ่า
คิดตัดสินใจพิจารณาถ้ามันชัดเจนฟันธงแน่นอนประกาศเลยค่ะ
แต่เล่าได้ชัดเจนมากเลยนะครับ
ใช่ โอ้ยเล่าแบบนี้ใครๆก็รู้ อืมนอก
เนาะ